สมาธิแล้วมีคำถามเห็นทางอินเทอร์เน็ตที่วัดนาบาพงบางท่านถึงขนาดไม่นอนเลยด้วยซ้ำไอ้นั่นกลายเป็นปัญหาที่ตามมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถึงว่าเรียนถามว่าอาจารย์ด้วยซ้ำต้องหาวิธียังไงก็ต้องนอนใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
บางท่าน
พอทำสมาธิมากบางทีพอเราหาวิธีได้แล้วเนี่ยบางทีมันตาสว่างอยู่ตลอดเวลาจิตมันตื่นตลอดไม่หลับอีกอันนี้ก็มีอีกเหมือนกัน นั้นถ้าไปถึงจุดที่ไม่หลับเนี่ยต้องฝึกตัวเองให้หลับนะ ต้องน้อมจิตไปเพื่อการหลับ นั้นพวกไม่นอนก็มี นะมันรู้ตัวทั้งคืนน่ะ พอสัก 3-4 คืนได้ชักไม่ไหวเดี๋ยวบ้าแน่เลยนะถ้าไม่ได้นอนเนี่ยนะ นั้นก็ต้องฝึกตัวเองให้ลงมาสู่มัชฌิมาปฏิปทาความพอดี พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เอากายมาทรมาน ต้องสร้างความทุกข์ให้กับกายตรงนั้นเป็นอัตตกิลมถานุโยโคการทรมานตนให้ลำบากไม่เอา หลักอย่างหนึ่งของการมีอายุ